สวัสดีครับ ผมบอสมิซูนะ วันนี้ก็มาพบกันอย่างเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอนั่นก็คือ XPANDER GT นะครับ ไม่ใช่ไฮบริดเป็นเครื่องน้ำมัน ไม่รีวิวอะไรเยอะแยะนะครับ ผมจะขายล้วนๆเลย จะมาแนะนำโปรโมชั่นอย่างเดียวว่ามีอะไรบ้าง เพราะตอนนี้โปรโมชั่นมันจัดเยอะจริงๆ มันจัดแรงจริงๆ เพราะว่าในสต็อกของ Mitsubishi Motor ตอนนี้มันล้น พอมันล้นเสร็จเขาต้องระบายออกนะครับ เพราะว่าตัวไฮบริดก็ค่อนข้างที่จะขายดีเหมือนกัน ทีนี้โปรโมชั่นเร้าใจแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโปรโมชั่นเนี่ยเรามีอะไรบ้างสำหรับคนที่อยากทราบรายละเอียดของรุ่นน้ำมันเนี่ยสเปคออปชั่นเนี่ยผมเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ไปดูที่คลิปนี้ได้นะครับ ก็คือทำสองรุ่นเปรียบเทียบเลยก็คือ XPANDER Cross และ XPANDER GT นะครับ XPANDER Cross ก็ยังมีขายอยู่นะน้ำมันนะครับ ก็คือโปรโมชั่นร้อนแรงเหมือนกัน ไม่แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมทำอะไรให้กับลูกค้าบ้าง กระจังหน้าครับ X-Part โลโก้มิตซูแดง ชุดแต่งของไรเดอร์นะครับ ก็มีขีดแดงตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เล่นลวดลายตรงนี้นิดๆหน่อยๆเนี่ยชุดแต่งตามเนี้ยผมแถมให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกัน อ่า นี่ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท่อคู่ เออ ท่อคู่ก็จะเป็นสปอร์ตไรเดอร์นะครับ ชุดแต่งก็โอเคอยู่ ผมก็มีอีกคันนึงสีบรอนซ์นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ insert รูปสีบรอนซ์เข้ามาแล้วกันว่า เออ มันสวยไหมนะครับ คันนั้นก็จะเป็นชุดแต่งอีกคันนึงเหมือนกันนะ ก็จัดโปรค่อนข้างเยอะ โปรโมชั่นนะครับ ส่วนลดผมมีให้แสนห้านะครับ ราคารถคันนี้ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ถูกต้องไหม ผมไม่ขาย ผมขายราคา เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะ โอเค ก็ประมาณนี้ ส่วนลดแสนห้าหรือจะเลือกรับ ดาวเริ่มต้นที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับ ผมแถมให้นะครับ แล้วก็มีขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะ ก็ทักเข้ามาพูดคุยกัน ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อผมไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ